วันนี้มาพบกับผมครับ ลุงเเหว๋ง ปลาหมึกปิ้ง มาแนะนำการนะครับ CPR โดยใช้หลักของหกปปที่หนึ่งนะครับเรื่องของการประเมินประเมินอะไรบ้างหนึ่งเรื่องของไฟ ควันน้ำมันแก๊สพื้นไม่เปียกน้ำ สถานการณ์ปลอดภัยนี่คือปที่หนึ่งปที่สองเรื่องของการปลุก ปลุกผู้ประสบภัยที่นอนอยู่นะครับว่าเราไปพบเจอเราก็เรียกปลุกคุณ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  ถ้าไม่มีการตอบสนองไปปที่สามครับเรื่องของการประกาศประกาศอะไรบ้าง ช่วยด้วยช่วยด้วยตอนนี้มีคนเป็นลมหมดสติช่วยโทรหนึ่งหกเก้าช่วยนำเครื่อง เอ อี ดี มาให้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับนะเราก็ดูเรื่องของ สถานการณ์การประเมินนะครับว่าชีพจรมีไหมถ้ายังไม่มีปุ๊บนะครับชีพจรหายไปภายในสิบวินาทีเราสามารถ เข้าสู่ที่ปที่สี่เรื่องของการปั๊มครับ ดู หนึ่งแร่สองแร่สามแร่สี่แร่ห้าแร่หกแร่เจ็ดแร่แปดแร่เก้าแร่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนะ ปที่ห้าเรื่องของการเป่าเราเป่าอยู่ที่สองครั้ง หลังจากนั้นเราทำการปั๊มหรือว่านวดหัวใจต่อครับ หนึ่งแร่สองแร่สามแร่สี่แร่ห้าแร่หกแร่เจ็ดแร่แปดแร่เก้าแร่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเป่าอีกสองครั้ง แต่ถ้ามีกรณีเครื่อง เอ อี ดี มาถึงเราสามารถแปะนะครับปที่หกเรื่องของการแปะแปะเครื่อง เอ อี ดี นะครับใช้สำหรับ กระตุกหัวใจแบบอัตโนมัติได้ทันทีแต่ถ้าเรายังไม่มีเราสามารถนวดหัวใจต่อเนื่องจนกว่าผู้ที่ประสบภัยฟื้นคืนชีพขึ้นมาถ้ากรณีเกิดการฟื้นมีสติแล้วเราจัดท่านอนพักครับ ลักษณะนี้ท่านอนพัก หลังจากนอนพักเราพยายามเช็คอยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะมีทีมพยาบาลมาครับเราเช็คยังไงถ้ามีลมหายใจเราใช้หลังมือครับสัมผัสที่โพรงจมูก ว่ามีลมหายใจไหมเอาถ้ามีลักษณะนี้จัดท่านอนพักครับ หวังว่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณครับ วันนี้มาพบกับผมครับ ลุงเเหว๋ง ปลาหมึกปิ้ง มาแนะนำการนะครับ CPR โดยใช้หลักของหกปปที่หนึ่งนะครับเรื่องของการประเมินประเมินอะไรบ้างหนึ่งเรื่องของไฟ ควันน้ำมันแก๊สพื้นไม่เปียกน้ำสถานการณ์ปลอดภัยนี่คือปอที่หนึ่งปอที่สองเรื่องของการปลุก ปลุกผู้ประสบภัยที่นอนอยู่นะครับว่าเราไปพบเจอเราก็เรียกปลุกคุณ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  ถ้าไม่มีการตอบสนองไปปอที่สามครับเรื่องของการประกาศประกาศอะไรบ้าง ช่วยด้วยช่วยด้วยตอนนี้มีคนเป็นลมหมดสติช่วยโทรหนึ่งหกเก้าช่วยนำเครื่อง เอ อี ดี มาให้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับนะเราก็ดูเรื่องของ สถานการณ์การประเมินนะครับว่าชีพจรมีไหมถ้ายังไม่มีปุ๊บนะครับชีพจรหายไปภายในสิบวินาทีเราสามารถ เข้าสู่ที่ปอที่สี่เรื่องของการปั๊มครับ ดู หนึ่งแร่สองแร่สามแร่สี่แร่ห้าแร่หกแร่เจ็ดแร่แปดแร่เก้าแร่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนะ ปอที่ห้าเรื่องของการเป่าเราเป่าอยู่ที่สองครั้ง หลังจากนั้นเราทำการปั๊มหรือว่านวดหัวใจต่อครับ หนึ่งแร่สองแร่สามแร่สี่แร่ห้าแร่หกแร่เจ็ดแร่แปดแร่เก้าแร่สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเป่าอีกสองครั้ง แต่ถ้ามีกรณีเครื่อง เอ อี ดี มาถึงเราสามารถแปะนะครับปอที่หกเรื่องของการแปะแปะเครื่อง เอ อี ดี นะครับใช้สำหรับ กระตุกหัวใจแบบอัตโนมัติได้ทันทีแต่ถ้าเรายังไม่มีเราสามารถนวดหัวใจต่อเนื่องจนกว่าผู้ที่ประสบภัยฟื้นคืนชีพขึ้นมาถ้ากรณีเกิดการฟื้นมีสติแล้วเราจัดท่านอนพักครับ ลักษณะนี้ท่านอนพัก หลังจากนอนพักเราพยายามเช็คอยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะมีทีมพยาบาลมาครับเราเช็คยังไงถ้ามีลมหายใจเราใช้หลังมือครับสัมผัสที่โพรงจมูก ว่ามีลมหายใจไหมอ๋อถ้ามีลักษณะนี้จัดท่านอนพักครับ หวังว่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณครับ